สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ ผมหมูหันครับ
ไอ้ครับผมถามในแบบจริงใจเลย
ครับ
ว่าหันตัวละ97,000กับ98,000มันไอ้ขายหมดแล้วเตี๋ย
ขายหมดแล้วครับผม ขายดีครับ
ผมขอบูชาคาถาขอขนขาไอ้เนี่ยไอ้
งาม <laughs> ก็งัวงามมันของงามเนาะของดีของงามเขาก็ซื้อเพิ่นก็ซื้อไปเลี้ยงนะครับ
ป้าด แม่นปะครับไอ้แสดงว่าหานาของที่มันสมราคาบรรยากาศซื้อคือเก่า
ครับ แมน ครับ
เพราะว่าของเบื้องแล้วหันมันราคาแพงก็เหลือร้อยไอ้ยังได้ขายเหมือนเนาะ
ครับ มันก็สวยเนาะสวยตามสภาพขายตามสภาพครับ
มือนี้มีทั้งหมดจักตัวไอ้มือนี้
มื้อนี้มีแม่ลูกกับแม่ท้อง8 เดือนครับ
แม่ลูกก็ไม่ท้อง8 เดือน
แม่ก็ท้องแม่ลูกนี่แม่ท้องอีกได้ซื้อ2ได้ 3ครับผม
ซื้อ2ใน 3ก็คือเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่แล้วก็แม่กระทองอีกกันไว้เอาตัวใดก้อนใหญ่มือนี่
แมน แมนครับ เอาแม่ท้องก้อนนี่ครับ
เอาพี่น้องครับตัวนี้ว่าเบิ่งตัวแรกเนาะ
แม่ท้องแรกนี่
ตัวนี้ เป็นแม่สาวท้องแรงไว้ตัวนี้
แมนครับ
ตัวนี้มันอายุปีอะไรงวดตัวนี้ประมาณ
ประมาณ2 ปีกว่านี่ละ
2 ปีกว่าเนาะ
แมน
งวดตัวนี้ลูกตัวได้
ลูกCY096ครับ
ลูก CY096 เนาะแต่ว่ามันเป็นลำปี
แมน ลำปีหายแล้วครับ
บอกมันเป็นลำปีแต่มันเป็นเด็กหน่อยเนาะหายแล้ว
แมนถ้าเป็นสาวหายแล้ว
แต่ว่ามีร่องรอยให้พี่น้องเห็นในซื้อเขาบอกให้ฟังเทียเขาเจ้าถี
แมน แมน
มาตีเขาเราถีมาคืนกันเขาเนาะทีได้เนาะ
แมนครับ แมนแมนบอกกันไว้นั่นแหละครับดีแล้ว
แต่ว่าตัวนี้คือว่าไงว่าไม่มีผลต่อระบบสืบพันธุ์
บ่มีผลครับ
แต่ผมหมักหมองนี้ได้ว่าตัวนี้คือเนื้อหนังหลายเนาะ
ครับ หนังหลาย
เต้านมก็ดีได้พี่น้อง
นมงาม
เพราะว่าอย่างตีเวลาปัญหาเวลางัวออกลูกครับพนะเต้านมบดีเต้านมพอไง
แมน
เวลาขอดเขาแต่ไปคุ้มให้มันกินนมแต่ว่างอสิคือเต้านมออกลูกมันนี่คือไงนะไอ้เนาะ
แมน
ตัวนี้นี่มันหนาวะ
หนาลักษณะดีท้อง8 เดือน
ผสมตัวอะไรไอ้ตัวนี้
พอดังออฟฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ด
ใบหลอดครบ
ของโชคเนมิตฟาร์มเนาะ
ของแท้ของแท้ครับ
ของแท้ได้ไหม6 ล้านเนาะมันว่าซื้อมาของพอตู่เนาะ
ครับ ครับ
ตัวนี้นะครับบอกไงว่าลูกก็ CY06 ก็ของโชคนิมิตฟาร์ม
มาเบิ้งหางเบิ้งหยัง
เนตทองกับผสม
รอบตัว
ออกฟอร์ดของโชคนิมิตฟาร์ม
ถ่ายไงครับพูนะ ลอกกินน่องเลย8 เดือน
ตัวนี้8 เดือนพร้อมกินน่องได้เนาะ
ท้อง8 เดือนครับ
แต่ว่าวันนี้ว่าไงว่าตัวเนี้ยคือไล่เขากับกวางเนาะตัวนี้นะครับตัวนี้
แมน แมนครับ
สะโพกเขาก็แง่พี่น้องครับแล้วก็เต้านมก็ดีพี่น้องครับ
แมน
เสียอย่างเดียวก็คือมีร่องรอยลำปีสกินในซื้อ
แมนลำปีก็หายแล้วหายโดย
แต่ว่าห่างห้าว่าไงว่าหันห้า อันนั้นเนี่ยคือ perfect นะครับ
ครับ
เอาตัวนี้นะครับไอ้
ปลอดโรคตัวนี้บอกรับประกันเลยบ่มีโรคแฮดแตกบ่มีหยังรับประกันให้
มันบ่มีไอ้พอทะเลมา <laughs> จะถามหามัน
<laughs> บ่มีพาพี่น้องย่านนะหาไทยพี่น้องย่านบ่มีครับ
มันอยู่ประเทศลาวหุ่นเนาะเอาไอ้ทั้งสี่ครับมือนี้จุดเด่นคือเรื่องเม็ดสี
นะตัวน้ำหอดงาม แมน
น้ำไตก็ดีหน่อยเนาะ
ครับ
แล้วก็ ไล่กับกว้างพี่น้องครับแล้วก็ลึงกระชับพี่น้องครับแล้วก็เพียเบื้องแผ่นหลังแตกพี่น้องครับแล้วก็ผสมแล้วออกฟอร์ด8
หลังแตก
เดือน
งามโอ้งาม
ราคาไอ้มือนี้
ราคาเบาๆ
เบาๆไป
59,000ไป
59,000 บาท
แมน
อันนี้คือหักคาล้ำเปียกแล้วหักคาตำนี้ล้ำเปียกไปเนาะ
ท้อง ต่อรองได้หลาย
ปกติของ 80,000มือนี้ของไป59,000
แมน 59,000
เพราะว่าเวลาไอพี่น้องต่อคือเป็นเพิ่นคาตีแล้ว
แมน
แล้วก็ต่อได้หลายอีก
ต่อได้หลาย
ส่งฟรีภาคอีสาน
ส่งฟรีภาคอีสานอีก
เอาไอ้ฮนาเป็นราคาบ่ส่งฟรีดีของเจ้าบาท
รับ ขันบ่ส่งฟรีก็คุยกันครับมารับเองหั่งถือครับบัดนี้
ไอ้คือบ่ลงกันสนจังเทื่อนี่ไอ้ผมสิเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่ง
มันลงส่วนหลายเที่ยแล้ว
เต้
<laughs>
เอาพี่น้องครับผมบอกว่าอันนี้คือห้องไว้59,000 บาทครับพี่น้องครับ
ไทยหนาไว้เนี่ยไทยหนาไอ้เพิ่นเนี่ย เนี่ยหนามันเขานิดเดียวแล้วก็แต่ว่ามันมีหูสอยแล้วบอกพี่น้องไว้
คือ หูสวยเพราะว่าร่องร้อยลำปี
แม่นลำปีนิดเดียว
เพราะว่านี่แต่ว่าจุดเด่นคือเรื่องกล้ามเนื้อแหละ
หายไปละ
พี่น้องว่าไงแม่บล็อกนะครับขนาดง่ายขนาดนี้ครับตัวนี้
สูงน้อยเท่าไหร่ฮะคิดว่า
145บวกลบ
145บวกลบเนาะ
ประมาณ 145บวกลบแหละครับคิดว่า
บอกพี่น้องนำ ท้องแรกหางลากดินเลยหางงามครับเบิ่งนะหมูหันหู้
ครับ
บอกเลยว่างัวตัวนี้หู้คักนี่ หู้จับได้บายได้
ครับ
ผู้เฒ่าผู้โตเลี้ยงได้เด็กน้อยเลี้ยงได้หู้คักนี่ยี่หลี
โอเค
กินยาดี
ครับ
เชื่อง
ปะตัวต่อไปไอ้ไปแล้วลูกนะบ่นี่
ตัวต่อไปกับแม่ลูกเดี๋ยวไปไล่ลูกมาก่อน
โอเคครับไอ้ เอาพี่น้องครับต่อไปเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะแล้ว
ลูกตัวแม่
แม่นี่เขาก็ผสมแล้วพี่น้องครับว่าไงวะแล้วบอก
แม่ท้องแม่ท้องรับประกันท้อง
ผสมตัวแม่ตัวนี้
ผสมKF31นี่ใบหลอดนี่นี่
ผสมเทียบ31เนาะเอาเบิ้งลูกมันก่อนไอ้นอนมาแล้วที่นี่
ลูกสาว นี่ลูกสาวก็มีใบนี่
ตัวนี้ลูกตัวได้
ลูกสาวแจ็คพอต100 ล้านนี่
แจ็คพอต100 ล้าน
ใบนี่นี่
อันนี้คือลูกสาวแจ็คพอต100 ล้านน้อยเนาะ
นี่ใบผสมแม่
อันนี้ใบผสมเมีย
3 เดือนแล้ว
KF31 3 เดือนตรวจท้องแล้ว
ตรวจท้องเรียบร้อยแม่นสองตัวนี้ตรวจท้องเรียบร้อยนี่งามครับว้างามเลยเถอะงอสองตัวนี้
พี่น้องครับตัวนี้คือว่าไงว่ามันลูกมันดูดนมเนาะวันนี้มันเพิ่งท้องหน่อย3 เดือน
แม่น แม่น
มันเจอกันกับ3มันไว้
ท้องได้3 เดือนครับ
3 เดือนครับ KF31เนาะนะพี่น้องครับว่าไงว่างวดนี้ก็ส่งลูกอยู่นะครับ
ให้ลูกงามเบิ่งลูกมันเนี่ย
ตัวนี้เนื้อหนังก็ดีสีก็ดีเนาะ
ปาดลูกไหม
ให้ลูกลำโตยาวไอ้เนาะ
คุณนะลูก
สีแดงเข้มดีพี่น้องแข้งขาก็สมส่วนดีพี่น้องผมนะครับแข้งขาก็ดีเด้
ปาดงามเลย
เนื้อหนังก็ดีแล้วก็สีบ่มีด่างไอ้เนาะมันบ่
บ่มีด่างมีเปรี้ยวเลย
เก็บสีให้ลูกดีได้เนาะ
ปอดครับ ครับงามครับ
ให้ลูกเก็บสีดีอยู่แล้วให้เขาเรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับลูกมันจะเดินไอ้ตัวนี้
ฮะ
ลูกมันจะเดินแล้ว
ลูกก็เป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์แล้วลูกประมาณ8 7 เดือน8 เดือนแต่เพราะแม่นท้อง3 เดือนแล้วดิ
ประมาณ8 เดือนหน่อยเนาะ
ครับ
เอาซีไอวันนี้คือซื้อ2ได้
แม่น
3แม่ลูกนะครับลูกตัวแม่แม่ผสมกับ KF31 ไว้3 เดือนตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
แม่น แม่น
ได้ความสดได้ความสาวได้การส่งลูกได้เนาะ
ครับ ครับ
เอาไอ้แม่ลูกคุณนี่ราคาได้ไอ้
ราคาพิเศษ69,000แม่ลูก
69,000 บาท
แม่น
อันนี้คือเป็นแม่กับลูก
แม่นแยกก็แยกตัวละ 3คันแยกกันตัวละ39,000ไปเลย
ทหาร2ให้ไอ้ที่ไหน หันแยกตัวละ39,000มันก็ถือตัวกับ80,000ตัวไอ้
ครับ
หาดาวหาหน้าซื้อคู่อะไรก่อน
บ่แยก กันซื้อคู่นี่69,000
ถ้าซื้อคู่69,000หันหน้าแยกตัวละ 39,000ออก2,000กับ80,000หาหน้าซื้อคู่คุ้มก้อนไว้
แม่น แม่น ก็เบิ่งเอานะ
เอาโอเคแต่เบานี่ไงนะพี่น้อง
คันซื้อแยกมันสิเป็นซั่น
ซื้อแยกก็อีกราคาหนึ่งเพราะว่าลูกมันส่งแม่
แม่น
แม่มันส่งลูกเนาะแต่ว่าน่าซื้อคุ้มแพ็คคู่นี่คุ้มเนาะไอ้เนาะ
แม่สูงร้อยเท่าไหร่45บ่
ประมาณ15ไอ้ที่นี่หันห้าเขาเจ้าซื้อดีรถได้หลายบ่ถึงคุ้มนี่
145 ลดได้หลายครับลดได้หลาย
อันนี้คือราคาของกระซื้อ
แม่ราคาห้อง
สโลแกนเขาจ่ายคือว่า
คันเมา3ตัวนี่หั่งถือครับท้องตัวนั้นท้อง8
แม่นบ่
เดือนตัวนี้ท้องแม่ลูกท้อง3 เดือนซื้อ3ได้5แม่
แม่นบ่ซื้อ3ได้5
แม่น
เอาสิก่อนแม่ลูกคุณนี่65,000 69,000แม่นี่เท่าไหร่ก่อน
59,000
ถ้า3ตัวนี้100,000เลยบ่
บ่ได้กันมาคุยกันมันคือสิรุดหลายแท้
<laughs> เอาไอ้ว่ารถได้หลายเนาะ
ไปไม่จักหน่อยซะ
ฮะเอาก็เอาผมรถตัวนี้ให้59,000เอาตีไป50,000เอา150,000
พอได้
150,000เอา
เออจังโทรมาคุยกันมันได้อยู่ดอกมันคุยกันได้อยู่
แมนบ่ผมต่อไปแล้วพี่น้องอันนี้
ให้คิดจักหน่อยเนาะ
ก็หันแล้วในคือแต่ว่าพี่น้องเรามาต่อเบิ้งหาหน้าผู้ใดเงินทุนหลายเนาะซื้อสามตัวนี้คมคุ้มเลยเพราะว่าหยังตัวนี้ก็งามตัวนั้นก็แม่ส่งลูก
ครับ
มันบ่
แมน
เอาหาหน้าโคมสามโคมนี่ผมต่อให้ได้105,000 บาท
บอยก็เดี๋ยวเบิ่งก่อนคิดเบิ่งก่อนมันสำหรับงบคนงบมันหน่อยน้ำแบ่งให้คนงบหน่อยน้ำนะ
<laughs> แมนบออันนี้คิดเบื้องก่อนเนาะ
เออ
ผมต่อหลายคนไว้
ก็ต่อหลายโพด เขาสิว่าให้ขายงัวถือครับโพดงัวแม่ท้องแล้วเนาะ
<laughs> เอาแต่ว่าผมว่าคุ้มนะเฉลี่ยแล้วตัวน่ะสามอัน39,000ซักตัวนี้30,000นั่นไว้หน้าตีไปแยกครับนะสมมุติเนี่ย
งาม แม่นก็
ก็เป็น69,000ไหม เอาผมน่ะลอยแล้วคิดบอกแล้วพี่น้องครับเอาซีไอไม่ต้องบอกอะไรไอสีลงสนถ้าผู้ใดสนใจฟาร์มไม่ใส่ตัวนี้
ฟาร์มอยู่อำเภอเมืองมหาสารคามแถววิไลเกษตรสารคามเนี่ยครับเบอร์โทรนะครับคุณตาฟาร์มนะครับอำเภอเมืองมหาสารคาม
ครับ
0850087566 อีกเบอร์หนึ่ง ID Line นะครับ 0951809560 โซ่มาสอบถามได้ครับราคาต่อรองได้ลด
พี่น้องผมต่อให้แล้วไม่มีใครกล้าต่อคุณต้าฟาร์มนะหมูหันต่อผู้เดียวเหรอต้อนาเกียรติพ่อ
แบ่ง
<laughs> บอเล่นบอเล่น
มันสิเป็นราคาเนื้อพุ่นนะอันนี้ก็ท้องพุ่นเนาะอันนี้ก็งัวท้องไหม
แมนบอ เอา
แม่นบ่นะ
อยากได้มาต่อเอาแต่ผมต่อให้เป็นไก่ไก่ไร้พี่น้องครับลองมาต่อเอาแล้วก็ดีขึ้นให้ขึ้นหน่อย
ครับ
สำหรับนี้พวกคนไอ้สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ